สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้น้องแพรวนะคะก็หลังจากที่ไม่ได้มา คุยกันด้วยนานเลยนะคะก็เผื่อมีคนอยากได้ยินเสียงน้องแพรวนะคะก็จะมาพูดคุยกันวันนี้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคนที่ถามหรือว่าอยากรู้ว่าน้องแววเรียนที่ไหนนะคะหรือว่าคิดถึงน้องแววหรือว่ารู้แล้วก็ตามนะคะก็น้อง น้องแววเรียนอยู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอยู่ที่จันทบุรีนะคะ ก็ การเรียนก็คือเรียนนิเทศศาสตร์สาขาธุรกิจบันเทิงการแสดงและท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะ ช่วงใกล้ๆปิดเทอมใกล้ๆสอบนะคะก็จะมีอ่านหนังสือแล้วก็มีทำงานที่มันมีความว่า เก็บคะแนนนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นคะแนนหลัง สอบปีหนึ่งก็จะมีคะแนนให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณครูก็จะให้ช่วยงานนู่นนี่นั่นนะคะเมื่อวานก็เพิ่งไปเดินแบบมานะคะก็จะมีรูปให้ดูด้วยนะคะถ้าคุณพ่อเอาลงให้นะคะค่ะก็ไปเดินแบบมามันจะเป็นแบบว่างานของโปรเจกต์ของรุ่นพี่นะคะซึ่งปีหน้าก็คิดว่าหนูจะได้ทำนะคะในช่วงปีหน้านี้เพราะว่ามันเป็นของรุ่นพี่ปีสองแล้วหนูอยู่ปีหนึ่งปีหนึ่งน่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ตนะคะก็เดี๋ยวจะ ยังไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่าต้องดูก่อนนะคะว่าจะจัดในธีมไหนอะไรยังไงนะคะก็อยากให้ทุกคน รอดูผลงานนะคะของ น้องน้องแววไม่ได้ทำคนเดียวนะคะก็คือจะทำกัน ทุกคน ห้องน้องแววอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยกันทำนะคะ ต่อไปนะคะก็งานเป็นเดินตามชุดของเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าของแบรนด์ หลายแบรนด์เลยนะคะเป็นแบรนด์กางเกงยีนแบรนด์ของคนไทยของต่างชาติมีเยอะแยะมากมายนะคะอยู่ที่โรบินสันนะคะเป็น ชั้นสองนะคะที่น้องแววได้ไปเดินมานะคะอยู่ที่ชั้นสองก็ งานเป็นจัดวันเดียวจบนะคะก็ตั้งแต่เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ก็จะมีการ ร้องเพลงมีการเต้นแล้วก็การเดินแบบเป็นอย่างสุดท้ายนะคะก็จะมีอาจารย์ของคณะของน้องแววนะคะหลายท่านเลยนะคะได้มาเดินด้วยกันนะคะก็ทำให้รู้สึกแบบอบอุ่นนะคะอยู่ด้วยกันแล้วก็เดินด้วยกันแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือมีช่างแต่งนงแต่งหน้าแต่งหน้าให้น้องแววด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือช่างได้กันคิ้วอะไรไปเลย ก็แบบคิ้วบางนิดนึง ค่ะก็สำหรับใครที่กดติดตามน้องแววอยู่นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่กดติดตามช่องคุณพ่อนะคะก็อยากให้กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อแล้วก็น้องแววไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน